และนี่คือหนึ่งในดาวรุ่งเลือดน้ำหอมที่เนื้อหอมมากๆในตลาดรอบนี้ มีอยู่หลากหลายสโมสรมากๆที่อยากได้ตัวเขาเพื่อไปเป็นอนาคตให้กับทีม แต่สุดท้ายกลายเป็นทีมอย่างแมนยูไนเต็ดที่คว้าโยโรไปในราคาถึง หกสิบสอง ล้านยูโร แถมยังมี add-on อีก แปด ล้านยูโรอีกด้วย และอะไรที่ทำให้ยอดทีมแห่งเกาะอังกฤษทีมนี้ยอมลงทุนถึงขนาดนั้น วันนี้เราจะมาดูสไตล์และรายละเอียดคร่าวๆของเลนี่โยโรไปพร้อมๆกันกับ Off The Ball โยโรเป็นกองหลังตัวกลางถนัดขวาที่สามารถปกป้องพื้นที่ด้านหลังตรงกลางได้อย่างดี และมีทั้งความ aggressive บวกกับเป็นสาย control อยู่ในตัว โดยเขามักจะได้เล่นบทบาทในตำแหน่งกองหลังสาย cover ที่รอซ้อนอยู่ด้านหลัง หรือเป็นกองหลังคนสุดท้ายของทีมนั่นเอง และนี่จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมสถิติการเข้าปะทะหรือ action ต่างๆของเขาจึงน้อยกว่าเพื่อนร่วมทีมและเซนเตอร์แบ็กคนอื่นๆ และถึงแม้เขาจะไม่ได้มีความถี่ในการเข้าดวลปะทะบ่อยที่สุดให้กับลิวในซีซั่น สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ แต่เขาก็มีอัตราความสำเร็จที่ดีที่สุดในการเข้าปะทะจากบรรดากองหลังของทีมเลยทีเดียว โดยกองหลังดาวรุ่งคนนี้มักจะถูกจับลงในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สาม สาม ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวขวาอยู่เสมอในซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ โดยจะจับคู่กับอเล็กซานโดในการป้องกันแดนหลังตรงกลาง และยังทำงานร่วมกับฟูลแบ็กอย่างเดียโก้ซานโตสและกาเบรียลกุดเมนสันเป็นต้น การครอบคลุมพื้นที่กว้างของโยโรนั้นถือว่ามีประโยชน์กับทีม เมื่อแบ็คขวาของลิวนั้นออกจากพื้นที่ป้องกันเพื่อเข้าไปกดดันหรือ press ใส่คู่แข่งร่วมกับ double pivot ที่ด้านบน จากตรงนี้โยโรแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในการเล่นป้องกัน เขาสามารถยืนปิดช่องทางการจ่ายบอลหรือตัดบอล รวมถึงตามประกบผู้เล่นฝั่งตรงข้ามที่วิ่งขึ้นมากับบอล หรือจะยืน cover ที่ด้านหลังของฟูลแบ็กก็ทำได้ดีเลยทีเดียว เมื่อโยโรเล่นร่วมกับอเล็กซานโดรที่ตรงกลาง เขามักจะตั้งรับและป้องกัน cover อยู่ด้านหลังคู่หูชาวบราซิลก่อน และอเล็กซานโดรเองก็มีการเข้าดวลปะทะมากที่สุดเป็นอันดับที่ สิบสาม ของลีกเอิงในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นอกจากนี้โยโรยังทำหน้าที่ดูแลและสนับสนุนเบนจามินอันเดรกองกลางตัวรับ ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งคนสำคัญในการเข้าดวลและสกัดบอลรายแรกก่อนเข้าสู่แดนหลังของลิวด้วยเช่นกัน และเมื่ออเล็กซานโดรจะต้องขยับออกไปช่วยเกมรับที่ด้านซ้าย โยโรเองก็จะ cover อยู่รอบๆอังเดรเพื่อปกปิดและป้องกันช่องทางทางด้านซ้ายของทีม รวมไปถึงพื้นที่ในกรอบเขตโทษที่จะต้องป้องกันการ cross การ cut back หรือการเล่น combination ร่วมกันของทีมคู่แข่งด้วยนั่นเอง ในด้านการบิวอัพเกม โยโรจะเล่นร่วมกับคู่หูกองหลังรวมถึงตัว pivot ทั้งสองคนที่หน้าแผงหลัง ภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนมากโยโรมักจะผ่านบอลแบบง่ายๆให้กับตัว pivot อย่างอังเดร เบนทาเลบ หรือโกเมส โดยจุดประสงค์ก็เพื่อดึงตัวผู้เล่นฝั่งคู่แข่งให้ออกจากรายการเล่น อย่างไรก็ตามการจ่ายบอลทะลุทะลวงไปให้กับผู้เล่นเบอร์สิบหรือบรรดากองหน้าเลยตั้งแต่ครั้งแรก ก็ไม่ใช่สิ่งที่โยโรทำบ่อยสักเท่าไหร่ และนี่ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่กองหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสคนนี้สามารถพัฒนาได้ ยืนยันได้จากสถิติข้างต้นนี้ โยโรมีการจ่ายบอล หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้ง และมีความสำเร็จสูงถึง เก้าสิบสองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะเดียวกันการวางบอลยาวหรือ long pass หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครั้งของเขา มีเปอร์เซ็นต์สำเร็จเพียง ห้าสิบสองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดยสำเร็จไป แปดสิบเอ็ด ครั้ง และผิดพลาดไปถึง เจ็ดสิบสี่ ครั้ง แต่ถ้าจะมีอะไรให้ชมเชย ก็คือการสวิตช์บอลข้ามฝั่ง สิบสอง ครั้งของเขา มันสำเร็จไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และด้วยอายุเพียงเท่านี้ การวางบอลยาวถือว่าเป็นอะไรที่สามารถพัฒนากันได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเขายังเตะตาเอามากๆ จนเทอรี่ อองรีนั้นเสนอชื่อเขาให้อยู่ในรายชื่อเบื้องต้นของทีมชาติฝรั่งเศสสำหรับการแข่งขันโอลิมปิกที่ปารีสในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้อีกด้วย ถึงแม้สุดท้ายจะไม่มีรายชื่อของโยโรติดไปกับทีม แต่ถ้าเขาได้ไปร่วมโอลิมปิกในครั้งนี้ เขาก็จะได้เจอกับแบรนด์แว่นอย่าง Ophtus อย่างแน่นอน เพราะล่าสุด Ophtus จะไปเปิดตัวแว่นรุ่นใหม่ที่หน้าหอไอเฟลในช่วงปารีสโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ โดยทางแบรนด์เนี่ยจัดเต็มสนับสนุนนักกีฬาหลายประเภท ทั้งเทควันโด นักมวย รวมถึงนักกีฬายิงปืน แถมยังสนับสนุนน้อง เอส ที เด็กมหัศจรรย์วัย สิบสอง ขวบที่ได้ไปแข่งสเก็ตบอร์ดที่โอลิมปิกในครั้งนี้อีกด้วย และ Ophtus จะไปเชียร์นักกีฬาไทยแบบติดขอบสนามที่ปารีส และพายูทูบเบอร์ไทยคนหนึ่งไปด้วย ถือว่าเป็นคนที่สุดยอดมากๆ เตรียมไปดูใน TikTok ของทาง Ophtus ไว้ได้เลย เมื่อมาดูใน detail สไตล์การเข้าป้องกันของเขาแล้ว หลักๆเขาจะเป็นสาย cover หรือตัวซ้อนอย่างที่กล่าวไปข้างต้น เมื่อเจอกับตัวรุกคู่แข่งเขามักจะเด่นในการเข้า intercept ตัดบอลมากกว่าการเข้าดวลปะทะ และนั่นแสดงให้เห็นถึงจุดแข็งของเขาก็คือการอ่านเกมและการคาดเดาจังหวะสกัดที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย สังเกตได้จากการจิ้มบอลทำลายเกมบุกของคู่แข่งที่หาได้ดูบ่อยๆจากไฮไลท์ต่างๆนั่นเอง นอกจากนี้ด้วยร่างกายที่มีความสูงถึง หกฟุตสาม ก็ช่วยให้เขามีความได้เปรียบในการดวลกลางอากาศได้ดีพอสมควร โดยโยโรมีอัตราการดวลกลางอากาศสำเร็จสูงถึง หกสิบสี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อีกหนึ่งอย่างที่เป็นจุดเด่นของโยโรก็คือการครองบอลที่ยอดเยี่ยม และมันทำให้ยากสำหรับผู้เล่นทีมคู่แข่งที่จะแย่งบอลกลับมาครองได้ และอัตราการ take on dribble เลี้ยงหลบสำเร็จของเขา มันมีอยู่สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสคนนี้ก็ดูสุขุมและดูสบายมากเมื่อบอลอยู่กับเท้าของเขา รวมถึงการรับมือกับความกดดันก็ทำได้ดีเลยทีเดียว ในยามที่ผู้แข่งเข้ามา press ใส่โยโรนั้นดูมี balance พลิกบอลรวมถึงการใช้ร่างกายบังบอลได้ค่อนข้างยอดเยี่ยม แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ค่อนข้างสร้างความเสี่ยงให้กับตัวเองด้วยเช่นกัน การที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นและมีการกล้าเล่นนั้นอาจนำมาซึ่งข้อผิดพลาดได้เสมอ แต่โดยส่วนตัวมองว่านี่คือจุดเด่นที่ดีของเขา และด้วยอายุเพียงเท่านี้มองว่าในอนาคตเขาจะมีประสบการณ์ที่มากขึ้น และรู้จังหวะไหนควรเล่นไม่ควรเล่นมากกว่านี้ได้อย่างแน่นอนโดยไม่ต้องสงสัย ในช่วงสุดท้ายนี้จะลองนำสถิติของเลนี่โยโรมาเทียบกับผู้เล่นคนอื่นๆในซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เริ่มต้นจากเหล่าบรรดากองหลังของยูไนเต็ดกันก่อน โดยถึงแม้ว่าระดับของลีกจะค่อนข้างต่างกัน แต่จะเห็นได้ว่านอกจากการดวลกลางอากาศที่ต่ำกว่าวารานและแม็กควายแล้ว ที่เหลือโยโรถือว่าแทบจะเก็บหมดทุกสถิติเลยก็ว่าได้ ถ้านับจากตัวเลขเบื้องต้นนี้แล้วแฟนผีถือว่าอุ่นใจได้พอสมควรเลยทีเดียว แต่ถ้าลองเอาดาวรุ่งคนนี้ไปเทียบกับบรรดาผู้เล่นตัวท็อปคนอื่นๆของพรีเมียร์ลีกแล้ว จะเห็นได้ว่าโยโรนั้นยังมีพื้นที่ให้พัฒนาขึ้นไปได้ด้วยอีกเช่นกัน ในตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกว่าเม็ดเงินมหาศาลที่แมนยูได้จ่ายไปนั้นมันจะคุ้มค่าหรือไม่ และเวลาก็ถือเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ดีว่าโยโรจะตอบแทนปีศาจแดงได้แค่ไหน ต้องมารอดูกันว่าในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นี้ผลงานของเจ้าหนูคนนี้จะเป็นยังไง ขอขอบคุณบทวิเคราะห์จากเว็บไซต์ The Coach Voice หากมีข้อติชมหรือข้อมูลเพิ่มเติมสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันและคอมเมนต์ไว้ได้เลย หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Off The Ball ขอบคุณครับ